ก็รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่อยู่กรุงเทพครับ ก็ตอนแรกๆเขาชวนทำแต่ว่าไม่ได้ทำก็เลยไปนั่งดูกับเขาครับ
เล่นอะไรตอนนั้น
เล่นไอครับ
เพื่อนชวนครับเราอยากลองอยากรู้ว่าเป็นยังไงครับ
เล่นอะไรตอนนั้น
อันยาบ้าเนี่ยครับ
มารู้จักรุ่นพี่ก็ ลองเสพ
เสพอะไรครับตอนนั้น
อันนั้นเสพยาบ้าครับ
ยาบ้า
ครับยาบ้า
ตั้งแต่อายุ17นู่นเลยครับ17 16 17ตอนนั้น มันยังไม่มีการตรวจเยี่ยวหรืออะไร มันก็เลยเข้าไปยุ่งเพราะว่าทำงานอยู่คือต้องการเร่งงานให้มันได้ไวๆให้มันได้ค่าแรงเยอะๆ คือก็ตามเพื่อนนะครับเป็นลูกน้องของเพื่อนอีกทีหนึ่ง
เจอจับครับเจอจับตอนที่ว่าแม่ออกมาขายของแล้วผมขับรถเอาของมาให้แม่ ครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็ตกใจไงครับเพราะอยู่ต่อหน้าแม่ แม่ก็บอกให้เลิกครับ แต่ก็ยังรั้นอยู่เลย
ผมเคยโดนตำรวจจับเวลาไปข้างนอกครับไปโดนที่ด่านโดนตรวจเยี่ยวอย่างเงี้ย ครับผม
รู้สึกยังไง
กลัวเลยครับว่าจะไม่ยุ่งอีกแล้วสัญญาตัวเองว่าจะไม่ยุ่งอีกแล้วแต่พอเพื่อนชวนก็ไปอีกเหมือนเดิมครับ
ตอนนั้นพ่อแม่รู้ไหม
พ่อแม่ไม่รู้ครับรู้ตอนที่ว่าโดนตรวจฉี่กับด่านครับ
รู้สึกดีใจไหมที่เข้าร่วมโครงการนี้
ดีใจครับ
ดีใจยังไงครับ
อยากเลิกด้วยฮะ
อยากเลิก
ถ้ายังอยู่อย่างนี้มันก็ยังจะเป็นแบบเดิมๆอยู่ครับ อยู่แบบแต่ก่อนเลยที่ว่ามีงานมีอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าถ้าเรามีงาน เราก็จะเลิกเด็ดขาด
ครับ
แต่ตอนนี้เราเลิกแล้ว
ครับ
ทุกอย่าง หยุดความก้าวร้าวเลย
หยุดแล้วครับ นี่ทำงานปกติดูลูกปกติครับ
ตอนนี้ก็มีครอบครัวแล้ว
ผมมีแต่ลูกครับ
แล้วงานก็
ทำเหมือนเดิมครับปกติทำตั้งแต่ นู่นแล้วตั้งแต่ผมจบโรงเรียนจบม.3 ผมทำงานแต่15 ปีโรงไก่
ถ้าสมมุติว่าเพื่อน มาชวนอีก เราจะกลับไปไหม
ผมสัญญากับตัวเองว่าจะไม่กลับไปครับ ครับรับปากตัวเองว่าจะไม่กลับไปครับ
อยากจะบอก คนในครอบครัว อย่างไรหลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการนี้
ก็ผม ขอแค่ผมเลิกให้ได้ก็พอแล้ว ทุกวันนี้ อยากเลิก จะได้มีครับมันจะได้มีอะไรดีๆขึ้น
จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ผมขายทั้งรถเก๋งรถมอไซค์ขายหมดทำกินหมด
ขายเพื่อเอาไปเล่น
ครับ เล่นยาเล่นอะไร
ตอนนี้เหมือนมีชีวิตใหม่ไหม
ตอนนี้ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วครับ